น้องจ้า สะไพมาคุดจิหล่อคือเก่าพี่น้องจ้า มากับคุณยายเส้นเคยคุณยายอยู่ผู้มื้อนี้มาตะพังคลองเลยพี่น้องมาเบิ่งน้ำเลยน้ำขึ้นหรือน้ำลงกับบ่ฮู้พี่น้องก็เลยจะมาเบิ่งพี่น้องจ้า ป้าน้ำน่ะขึ้นซ้ำมาอยากซ้ำเก่าพี่น้องมื้อนี้ควายจิหล่อตะปุตะปิอยู่
พี่น้อง
ของคุณโอ้โหตัวบักใหญ่นะพี่น้องจ้า
พี่จ้ะพี่น้อง
ให้คุณยายจับกล่องให้กันเด้อพี่น้อง มาคุณยาย
ข้าวกินน้ำคนหัวแตกหัวแตน
เอา <laughs> ยายยังกินน้ำพี่น้องนี่ก็จิโร่ มาลุ้นกันมันจะมีจักตัวพี่น้อง โอ้มีสองตัวพี่น้อง มีสองตัวนะจ๊ะ สบายได้ซ่อนกันพี่น้อง สองตัว
สองภาษามเปล่าวะ
สอง โอ้ยเห็ดแห้งไร
ไม่ชัวคิดหมดแล้ว
ตาลายเบิด ของเขาไปดูกัน ตัวใหญ่ๆ
นี่บ่
มี นี่ขามันหลุดนะแม่เบิ่งเอาเสียมงะออกก่อน
เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ยจะเป็นเมื่อยแท้ เมื่อยหนักมาก ได้ยินลูกว่ามีควายจิรอลายปวดเลย
ในท้องมันนะพี่น้อง มันก็หลายๆพี่น้องเอ้ย
ไม่ใหญ่ยังไปเอายังใส่ซ้ำ ท้อและจะขี้มคักไร
ไปพี่น้องไปเอาตัวใหม่
ไม่ใช่
ลืมสบายดีแหละ สบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้าทักทายสบายดีพี่น้องยาม สวยๆพี่น้องจ้ามาสะไผ่พาพี่น้องมาเขาป่าคุดจิหล่ออีกแล้วมื้อนี้พาเลาะคลองนะพี่น้องเด้อมื้อนี้พี่น้องจ้า
บ่ทางใดได้พ่อใหญ่แล้วอยู่นี่เปล่า
มาพี่น้องจ้ามาคุดนำกัน
มาหลักกิโลพ่อใหญ่ทอน
ไปพี่น้องจ้าเอาไปขุดกันเลย อึ๊บ ซ้อนสองอีกแล้วพี่น้อง คักหลายพี่น้องเอ้ยคักขนาดอ่ะคุณแม่ อ่ะจับไหมเนี่ย ไปคน ดูสิดูสิ จะจับให้ดูพี่น้อง ตัวแม่ ว้าสะออนท้องมันพี่น้อง ในท้องมันน่ะ
ขาวจั่วเลย
ตัวแม่เด้อนี่เด้อ อันนี้คือตัวแม่พี่น้อง เบิ่งแซ่เบิ่งตัวผู้
เป็นซ้อนกันซ้อนกันก็ได้หลายละ
แม่ตัวผู้ก็ได้ ตัวผู้ก็ตัวบักใหญ่นั่นพี่น้องเอ้ย แม่ ไปพี่น้องไปขุดต่อจ้าแต่ว่าควายเดียวกันตัวนี้
ลงมาหันแล้ว
ก็ควายเดียวนี่แหละมีควายเดียวนั่น ไปพี่น้อง ไปลุ้นกันอีกป้าพี่น้องจะไปสิพาไปเบิ่งน้ำก่อน
ไปถ่ายพี่น้องตรงนี้นะ
มาแน่น้ำนะพี่น้องไปแห้งขึ้นไล่กว่าเก่าซะไผว่า ลงแหละเนี่ยนี่นะพี่น้องเอ้ยก็จะว่ามันลงแล้วนี่ มึงเนี่ยน้ำนะ เพิ่นว่าพากันมาปลูกหญ้าโอ้ย ตัวสิขึ้นมาหอดเทิงเลย อีกนิดเดียว สมสื่อว่าก็จะว่าพายุเข้าอะไรเนาะ คึม
ได้ไปซื้อเลย ตัวแม่
เบิ่งด้วย นี่พี่น้อง <laughs> มึงในท้องมันนะสักกระดอกกระเดียแท้ <laughs> ไปรุ่นต่อพี่น้อง พี่น้อง ยายเห็ดหยังเนาะบาทนี่เนาะ ก่อนสิเมื่อพี่น้อง
คนเอาดูลูก
อี
มันนั่น ของปลูกนี่
เฮ็ดแล้วยายเฮ็ดแล้ว
ไป
อี
ใช่พร้อม
พระอีเลิศอีเลศ เครืออย่าดอกอย่านาง น้องเอ้ยยายเฮ็ดแล้วไปพี่น้องบัดเมื่อเฮา ทางหาดทางคอน นี่ ทางหลังก็มีอีก ตุกนอกตุกน้ำ
ตัวใหญ่ ตัวบักใหญ่เลย
โอ้ยเน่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 
โอ้เอาแม่
เอาหน่อยแม่เอาขึ้นมาหน่อยแม่ ขึ้นมา เอาอีแม่มันขึ้นนักแถะแบบนี้ป่ะนี่ โอ้ว้าว ไปพี่น้องจ้าไปพอกันอยู่อันเฮือนเด้อพี่น้องเด้อบาทนี่ ถ้าไปลุ้นกันว่าสิได้จักโตพี่น้อง ว้าบรรยากาศอยู่คลองก็ดีดีน้ำหลายหลายพี่น้องไปสะไปเมื่อก่อน จ้าพี่น้องจ้าได้เวลา ใส่ขี้แล้วใส่ขี้จิหลอกครับพี่น้องจ้าเพื่อจะได้เอามาทำกับข้าวนี่ ยังบ่ได้นับเด้อพี่น้องใส่แล้วจะสินับพี่น้องจ้าถามมาลุ้นกันว่าสบายสิได้จักโตพี่น้องมื้อนี้
เดี๋ยวนี้เห็น
เราดีป่าลูก
ตับมันเต็ม
กัดแล้วมันหมดข่าวกัน
มัน
ก็เต้นไหล
มันเต้นมันไปเบิด
ตัวเดียวนะ
ไปเบิดตัวเดียวนะ
ตัวเดียวมันออก
อย่างเปาอันนี้ เขาเบิ่งเขาเขามีโกงเด้อเขาอย่าซื้อ เอาแต่เงินให้มันให้โอนเงินให้แล้วมันบ่ส่งมาของน่ะเห็นบ่เท่านะกะ
มันตายพี่น้องเขาก็จะเริ่มอัน ใส่เลยโอ้ย
ส่งเงินไปให้เพิ่นแล้วเขาบ่เอาเครื่องเฮา
เออ
เขาก็บอกเฮา
แม่มันบ่ได้มีขี่ได้แม่
โต๊ะเตียงกะเขาโอนเงินให้ตั้งแต่ล้านเท่าไรกูกับบ่ส่งมา
โอ้หัวมันเอาเครื่องมาก่อน
หลายเลยเห็นบ่เขาลงเพจ
ถ้าเขาเอาเครื่อง
อย่าไปเชื่อเด้อเขา
อันนู้นที่เขาก็เปิดให้เนาะ เป็นทรายเพิ่นนั่นแพงกับแพงใช่
ไป
300ไปล้าน
ไป
ขี่มันเลยเดียว
มันเป็นเขาเห็นนะเขาไปใส่เงิน
เครื่องเสียของเสีย
เอาเงินหัน
แต่ว่าอย่าเล่นลูกอย่าเล่น
แต่บ่ได้ถอกบริษัท
แม่อัน โพดโพ
นี่
ไข่เต็มท้องอัญะเลย
แต่เยี่ยมตรงเนี่ย
กระปู
ออกตะปูอีกแล้ว
ก็ได้5 บาท
แต่เขาเลยบ่ให้ขายบัดนี้ เป็นมือเมียนะเออไก่เป็นส่งไปถามเพิ่น
เก็บไปสั่งลูกเรามันครบมือเจ้าเด้อ
เยอะ ตายแล้ว
ไปถามเบิ่งอัน300 ไปละ
ตัวมันคือว่าใช่กับปูมันน่ะกบ
ตายแล้ว
เพื่อสิได้แพงขึ้นเพื่อสิ
มันก็
ไม่ใส่
ขึ้นเดือนหนึ่งจักมันสิได้
บ่มีความรับผิดชอบเลยนะหันนะ
ให้นางตะวัน
เออแม่บริการก็บ่ดี
อืม
เอาตัวใด
เชี่ย
ไปเอาเครื่องเลยคือ
หาเงิน
ที่โดน
บ่อยากเต็มใจให้ ไปเอาเครื่องก็เพื่อสิหาให้จักแม่นเฮ็ดหยังแทนที่
โอ้ ย
ที่หลอมี
หมู่คือลางคนสละเวียกมาแม่นแล้วมาเอาเครื่อง
แล้วมันคือแบบนี้
ก็พาหาให้แล้วก็พาเอาไปแล้วว่ะตัวมันนั่งเฉยอยู่ลางเทื่อ
ยำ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 
หน้าก็เจือ
กินไม่ไหวเว้ยแหละ มันจะหา
เจือที่นี่ก็ว่า
ถ้าแม่นเฮ็ดจบเจือน่ะ
แม่เอ้ยน้ำมันมันออกว่าแหละแม่เออ
เครื่องหลายเลย
ลายเครื่องก็เลยเบิ่งเครื่องเขาเจ้าน่ะเออว่าเครื่องลาย
บ่ได้ขาดเครื่องอะเต็มอยู่เต็มซางอยู่แต่ละมื้อนะ
งูนำเนาะ
มันจะเอาข้างบนนี่แล้ว
งูเอียนล่ะ ตามกบเอาบ่
มันสิกัดแขนเพิ่นมันสิกัดแขนเพิ่นมันไปได้ลูกในหันนะบ่ทันแล้วออกในหัน
รักยัง รักแปด แปดสองสี่เอาลูก
เบิ่งเครื่องนี้จะโดนห้างมันสิไปได้เงิน
กินแม่
แต่ได้เงิน
เยอะได้
สอนโตมัน
มีความรับผิดชอบเองเนาะ
เลย
เอาไปนะ
เจโด
เครื่องเสียก็ให้ไปนำเอาเอง
หาเจโดได้แล้ว จะ
ให้ไปนำไส
จบ
บ่ได้เสียอยู่ในหันนะหาบ่เห็น เออ เครื่องอยู่ในหันก็หาบ่เห็น
จัดเครื่องไว้เดียว
วิทย์บ่นั่งลูกวิทย์บ่ลูก
เราไปอ่ะ
ของมื้อนี้ก็เอาไว้มื้อนี้เนาะแม่นแท้เนาะ
แม่น
เป็นหลอกเป็นหลอกไปแฮะออกไปเอาเครื่องบ่เครื่องบ่ฮอด
เอางัวเฮามาแหละ
โอ้
อืมลงมา
น้ำมันมันออกง้างว่ะ ใส่ค่อยๆใส่ก็ยังหลุดออกมาอยู่น้ำมันเพิ่นน่ะ
เปลี่ยนงู เดี๋ยว
ยังตัวใดตัวบริตื่นนะมันลูก
เอาแป๊บแป๊บเจ็บ
กับ
ไอ้มันฉีกออกเลย
อันนั้นลิงลิ้น
อย่าเล่นตะวันอย่าเล่นเนาะ
เอาขึ้นให้เราเนี่ยลิงลิ้นมันจะมีแบบลิงลิ้นบินตัว13,000
เบิ่งนะ มานะ
ใส่หาใส่หาไป
มานะ ไป
เปลี่ยนกระเป๋าใหม่ ขาดอีกลายเลย
ขาดมื้อนั้นนะ
เออเห็นอะไรก็บอกที่แตกกันแล้วเอา
โอเคมา
ก็พี่แกก็เหมือนใส่เลย
ขึ้นก็บ่ได้อีก ใส่ได้ยังใส่อยู่ที่แตก
มันยังบ่ได้แตก
ที่แตกก็สิ่งเลย
พี่แกก็เหมือนใส่เลย
แต่พูดไม่แล้วมันเข่าแม่เนาะ เพราะมันนั่นเข่า
เจ้าเอาเงินของให้ไปนะ
มันจะก้ม